แต่ว่าถืกรางวัลที่ 1 ก็เมื่อยคองแหละเนาะ สาวแต๋ว
ถืกแล้ว
ฮะ โอ้ เจ้าน่ะถืกแล้วเจ้านั่น แต่ข่อยยังบ่ทันถืก ข่อยมาฝันยังอยู่บ่ซะเมื่อคืนนี่ พอจะได้ถืกนำหมู่
บ่ ฝันแต่เมื่อวานนี้
ฝันยังไง
ฝันแต่คืนวานนี้ เมื่อวานนี้ก็เลยถืกรางวัลใหญ่
เออ ฝันยังเมื่อวาน คือขนมก็ห้วย เฮ็ดถุง 10 ถุง 20 นี่ก็ โอ้ เนาะ
ถุง 10 พอแฮงแหละ
ถุง 10 ก็พอแฮงแล้วแม่นบ่ ซาบ่าวต้าไปโรงเรียนแต่ยังน้อยอยู่ประถมดอก แม่ให้มื้อละ 1,000 2,000 แล้วเนาะ เด็กน้อยเฮ้ย
ข้อยบ่ได้เลย
เจ้าบ่ได้เลยเจ้านะ เจ้าเฮียนฮอดห้อง ป.ใดเจ้า
ป.3
ป.3 บ่ได้เงินจักเทื่อเลย
บ่ได้เงิน แต่พักเที่ยง พักแบบพักเรียนแล้วก็พักผ่อน ออกมากินข้าว
เออ เฮียนฮอดห้อง ป.3 แล้วก็อย่า โธ่ เนาะ กระท่อมเพิ่นนี่แล้วแหละบ่ หรือว่าจั่งใดเนาะ มื้อนั้นเฮ็ดพากันลุ่มตุ้มตั้มอยู่พี่น้องเอ้ย กับข้าวอ้ายเพิ่นเนาะ โอ้ ทางนี้ก็หิวร้อนต้อนเต้นมาแล้ว โอ้ย สบายดี จั่งใดลักไปหาหน่อไม้นี่บ่ มากินอันนั้น
โดย
เออ ไกล ไกลแท้บ่สาวแต๋ว
ก็บ่ไกลปานใด
โอ้โห ได้แกงบาทหนึ่งได้นี่
มันมีสามกอ
อยู่แถวนี้ได้
โดย
เออ
มันก็เลยได้หน่อยเดียว
สิเอามาแกงตอนเว็นนี่บ่นี่
คือสิบ่ทัน
คือสิบ่ทัน เออ พอดีแล้วจะไปอ้อบ่แลงจ้ะ <laughs> โอ้ นี่ก็พาเฮ็ดอันเตียงพอดีเลยเนาะ กี่ว่า ห่วย สาวจ้อยเราไปทางใดเด้วะ อันนี้นี่บล็อกของเจ้าตี้ตัวนี้
โดย
โอ้ จักพันก็ อัน 1,100 ฮะ
1,600
1,600 โอ้ ตอนชีวิตนะ 1,100 เนาะ แล้วเอามาเพิ่มอีก 600 โอ้ โดย โดย เป็นหยังซะอันนี้นะสาวแต๋ว
ไม่เสีย
ฮะ
ไม่เสีย
โอ้ ไม้มิ้วเอามาเบิดแล้วเนาะอันนี้ โอ้ แต่ว่ายังหามื้อหายามตั้งซื่อๆ ถ้าว่าสิตั้งมื้อเดียวกับอันสาวพลเพิ่นบัดเย็นบ่ทันเนาะ
ล้างมือก่อน
เอาเนาะ ตามสบาย ล้างมือก่อนเพิ่นว่า <laughs> โอ้ย กระถางน้ำเพิ่นน่ะนะพี่น้องเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผู้เดียวใช้ก็หลายอีหลีนี่ บัดห้องน้ำนี่หาบ่อนได้แล้วบ่นี่
ตั้งเฮือนเลย
ตั้งอยู่ ก่อในเฮือนเลยห้องน้ำนะ แต่ว่าหลุมมันได้ใช่ ขุดข้างๆ เลย
ยังบ่ทันฮู้
ยังบ่ทันฮู้ <laughs> แต่ว่าตั้ง แต่กะเซิงกันเอาแหละเนาะ กับของ
กะสิออกไปทางเพิ่นแน่
โอ้ สิออกไปพุ้นจักหน่อย ยันว่าเอาแบบเซิงกันโลดสินะ มัน ฮะ
อนาคตสิขายเครื่องมันบ่คัก
โอ้ เจ้านะ อนาคตสิขายเครื่องเพิ่นว่า เดี๋ยวเนาะ เอาไป ไปนั่งเว้ากันจะดีก่อนนะเนาะ โอ้ย มาเมื่อยๆ ยังสิชวนกันยืนอยู่ <laughs> เพิ่นว่าเพิ่นสิขายเครื่องพร้อมได้เนาะ ทางสาวจ้อยเพิ่น อ่ะ พี่น้องเอ้ย จังใดก็ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทย หรือว่าทางต่างประเทศนำพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็หายังอยู่บ้านอยู่เฮือนสาวจ้อยเพิ่นพี้แหละเนาะ จักได้สาวจ้อย จักได้สาวแต๋วพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ เอิ้นได้ใดก็ผู้เก่าว่าซั่น <laughs> ถือว่ามักในการค้าขายเพิ่นนี่เนาะ ไอเดียเพิ่นพี่น้องเอ้ย สิเอาหยังมาขาย
กะเฉพาะของกิน
โอ้ เน้นขายของกิน โอ้
หยังก็ได้ หมากโมหมากแตงได้หมด
ได้เบิดเนาะ ประเภทของกินเฮ็ดหยังรู้สึกว่าเด่นกว่าหมู่อะ หรือว่าแซ่บกว่าหมู่
เป็นน้ำหวาน มักกินน้ำหวาน
เออ เจ้านะ โอ้ ส่วนใหญ่แล้วมักหวานเนาะ
เออ ขั่วพวกจืน
พวกเป๋นขั่วเป็นจืนนี่ โอเค
ผักขายนั่นขายบ่ได้ บ่แม่นในเมือง
<laughs>
ก็ขายได้แต่หมากโม หมากแตงเป็นหลัก
บ้านเฮาเนาะ โดย แต่ว่า
ขนมข้าวต้ม
ถ้าเฮาสิเอาแนวแพงเกินไปมาขายก็มันก็น่าได้ขาย แม่น แม่นบ่ เพราะว่าเขตบ้านเฮาเนาะ 50 60 ขึ้นไปนี่มันก็ยากยากแล้วนะพี่น้องเนาะ
10 พันก็แพงแล้ว
เฮาต้องเฮ็ดใส่กับน้องๆ นักเรียนเพิ่นนำ มันจั่งได้ขายดี คือขนมก็ห้วย เฮ็ดถุง 10 ถุง 20 นี่ก็ โอ้ เนาะ
ถุง 10 พอแฮงแหละ
ถุง 10 ก็พอแฮงแล้วแม่นบ่ ซาบ่าวต้าไปโรงเรียนแต่ยังน้อยอยู่ประถมดอก แม่ให้มื้อละ 1,000 2,000 แล้วเนาะ เด็กน้อยเฮ้ย
ไปบ่ได้เลย
เจ้าบ่ได้เลยเจ้านะ เจ้าเฮียนฮอดห้อง ป.ใดเจ้า
ป.3
ป.3 บ่ได้เงินจักเทื่อเลย
บ่ได้เงิน แต่พักเที่ยง พักแบบพักเรียนแล้วก็พักผ่อน ออกมากินข้าว
เอ ຮຽນຮອດ ປ.3 ແລ້ວກໍຢ່າ.
ຊ່ວງນັ້ນເຂົາພໍໄດ້ເຮັດໃຊ້ເງິນ ບໍ່ມີແນ່.
ແມ່ນພີ່ນ້ອງເນາະ ຍຸກເຈົ້ານີ້ກໍຊ່ຳໜຶ່ງ ຍຸກຊຸຂ້ອຍກໍຊ່ຳໜຶ່ງ ບັດນີ້ຍຸກປັດຈຸບັນນີ້ ໂອ້ຍ ມີແຕ່ເງິນກັບເງິນ.
ແມ່ນ.
ຖ້າບໍ່ມີເງິນນີ້ ເຮົາບໍ່ຢາກໄປໂຮງຮຽນ. ແມ່ນ. ຄູ່ມື້ນີ້ຫັ້ນເນາະ ແຕ່ ແລ້ວກໍຫາຄົນຊິຫໍ່ເຂົ້າຫ້ວຍນ້ຳໄປກິນເອງຍາກຄູ່ມື້ນີ້ນະ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ຄາວບ່າວຕ້າກີ້ນະ ຫ້ວຍໄດ໋ພີ່ນ້ອງເນາະ ຫ້ວຍນ້ຳ ຖືເຂົ້າ ຫໍ່ເຂົ້າໄປກິນ ປີ້ງກົບປີ້ງຂຽດໄປເນາະ.
ຕຳແຈ່ວ.
ແມ່ນ ກ່ອນຊິໄດ້ເປັນໝູ່ກັບບ່າວຈິດນີ້ກະ ຊຸມເພິ່ນນະບໍ່ມີແຈ່ວພິກ ເຂົາວ່າຈິດນະເນາະ ແຕ່ວ່າຊຸມເພິ່ນມີປີ້ງກົບປີ້ງປາ ແຕ່ເພິ່ນບໍ່ມີແຈ່ວພິກ ຂ້ອຍບັດມີແຈ່ວພິກ <laughs> ມື້ນັ້ນນະ <laughs> ເພິ່ນເລີຍເອີ້ນຖາມເນາະ ໝໍນ້ອຍໆກິນເຂົ້າຜູ້ດຽວວ່າຊັ້ນ ມີແຈ່ວບໍ່ເນາະ ເພິ່ນວ່າເນາະ ກໍເລີຍລຶ້ງເຄີຍກັນເລີຍ ເທົ່າກັບມື້ນີ້ກັບບ່າວຈິດເພິ່ນ. ຄືເຈົ້ານີ້ກໍຮຽນນຳບ້ານນີ້ບໍ່?
ບ້ານເກີດ.
ໂອ້ ຄືວ່າແລ້ວເນາະ ເຈົ້າ ໃຫຍ່ແລ້ວຈັ່ງມາຢູ່ພີ້ ມາຢູ່
ຍ້າຍໄປຍ້າຍມາ.
ຢູ່ຈຸດສຸມບໍ່? ຢູ່ຫຍັງເກາະ ເຈົ້າເວົ້າຄື
ນາໄລ.
ນາໄລ ຢູ່ບ້ານນາໄລ. ແລ້ວກໍບັດຜູ້ອັນຢູ່ບ້ານອັນດົງກຶມເຈົ້າເວົ້ານັ້ນຊື່ຫຍັງເກາະ? ອັນ
ລະມຸດ.
ລະມຸດເນາະ ນ້ອງລະມຸດ ຫຼືວ່າ
ກ່ຽວເຂົ້າ ໂທຫາມື້ຄືນນີ້.
ກ່ຽວເຂົ້າ ຕິດຕໍ່ກັນໄດ້ຢູ່ຊັ້ນ.
ໂດຍ ຫາແກຕິດຕໍ່.
ແຕ່ວ່າເພິ່ນເປັນນ້ອງເຈົ້າເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ບ່າວຕ້ານະຄຸ້ນຢູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຊື່ມຸດນັ້ນ ເພາະວ່າໝູ່ອັນເອື້ອຍຂອງບ່າວຕ້ານັ້ນ ເພິ່ນໄປເຮັດງານກ້ອງ ເຮັດງານກ້ອງແຫຼະ ຄົນບ້ານນັ້ນດົງກຶມນະ ເພິ່ນກໍເຄີຍໄປຊ່ອຍເຂົາ ກ່ຽວເຂົ້າກ່ຽວນ້ຳ ເຄີຍເມືອອາໄສຢູ່ເຮືອນນຳ ກໍເຄີຍຢູ່ຫັ້ນນະ ກໍຄຸ້ນໆຢູ່ ແລ້ວກໍທ່ຽວເຂົ້າໄປຫານ້ອງ ຊ່ວງນັ້ນນະ ນ້ອງກິກເນາະ ນ້ອງກິກ ນ້ອງຫຍັງ ແຕ່ວ່າເພິ່ນມີລູກມີຫຍັງແລ້ວບໍ່?
ບໍ່ ຫາກະເອົາຫວ່າງເດືອນ 6.
ເອົາ ຫາກຳລັງໄດ້ຜົວ.
ໂດຍ. ຍັງນ້ອຍ
ໆ. ຈັກປີເພິ່ນ?
ປະມານ 15.
ເອົາ <sighs> ຫຼືວ່າຄົນເຮືອນຂອງແມ່ແຕນີ້ຊື່ມຸດກໍມີບໍ່?
ລະມຸດ.
ແຕ່ຈະເວົ້າໃນເຮືອນເພິ່ນນະບໍ່ໄດ້ໄກກັບວັດເນາະ.
ທາງໂຮງຮຽນ.
ເອົ້ານີ້ ວັດກັບໂຮງຮຽນນະໃກ້ກັນໄດ໋.
ແມ່ນ.
ວັດນະຢູ່ບ່ອນກົກຂາມໃຫຍ່ຫັ້ນເນາະ.
ແມ່ນ.
ບັດນີ້ໂຮງຮຽນນີ້ກໍເລີຍຂຶ້ນຫັ້ນໜ້ອຍໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າເຮືອນເພິ່ນນີ້
ກໍຢູ່ແຖວນັ້ນແຫຼະ.
ແຖວນັ້ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ບັດອັນຜູ້ບໍ່ແສນພາລູກລາວໄປຫາອັນໝໍນັ້ນນະ ຈັກລາວຊື່ຫຍັງເນາະນັ້ນນະ ນັ້ນນະ ແຕ່ບໍ່ແມ່ນພີ່ນ້ອງເຈົ້າດອກ. ນັ້ນ ແຕ່ເຮືອນລາວກໍຢູ່ແຖວນັ້ນຄືກັນນະ ກໍເຄີຍໄປຢູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະເພິ່ນກະຮູ້ຊຸມຂ້ອຍຢູ່ບໍ່? ເຈົ້າຖາມບໍ່?
บ่
บ่ได้ช่างถามเนาะ
บ่ฮู้ เพิ่นว่าบ่ฮู้
บ่ฮู้เนาะ เพราะว่าไปแบบว่าเพิ่นแบบบ่ได้เคยแบบได้รับการช่วยเหลือ หรือว่าบ่ได้เคยสัมภาษณ์เพิ่น เพิ่นก็บ่ฮู้เลยเนาะ
แม่น
<laughs> น้ำมันหลายอีหลี ทางบ่าวจันทร์เพิ่นนี่ ติดหึ่นๆๆ เนาะ ลาวก็มาคู่มื้อบ่ บ่าวจันทร์นี่
โดย
เพิ่นหามาแต่เวียงเลยเนาะ ไปเที่ยวพี่น้องเอ้ย เจ้าเคยไปอยู่บ่เจ้า
เคย
เคยอยู่บ่
เคยไปเฮ็ดเวียก
ไปโดนเติบบ่
ก็ประมาณ 2 ปี
อันนี้บ่จักจังว่าเป็นอันเฮ็ดแนวอยู่แนวกินนี่
บ่ หากะเฮียนเฮ็ด มีครอบมีครัวอยู่อัตตปือ
อ๋อ
หากะเฮียนเฮ็ด
แต่อยู่อัตตปือเจ้าก็เคยขายบ่
บ่
อ๋อ บ่ได้ขาย
เฮ็ดกิน กินเอง
อ๋อ เฮ็ดกินเฮ็ดหยังนี่เองซื่อ แต่ว่ามักเนาะ
มัก
มักในการเฮ็ดอยู่ครัวกิน แล้วก็เลยเป็นพี่น้อง โอเคแล้วซั่น เพราะว่าอาชีพค้าขายนี่มันยาวได้ ถ้าว่าเฮามีลูกค้าแล้ว ถ้าว่าคนฮู้จักเฮาแล้วนี่ โอ้ยเนาะ สิมีผู้มาแวะมาอันนี้ตลอดดอก คือเจ้าสังเกตเบิ่ง ถ้าฮ้านใดเจ้าเคยไปซื้อ เจ้าก็อยากสิไปซื้อแต่ฮ้านนั้นแม่นบ่
แม่น
ฮ้านใดบ่เคยเข้านี่ ย่างผ่านกายไปก็บ่เข้าได้ <laughs>
ตอนเฮ็ดเวียกอยู่เวียง เอื้อยเพิ่นก็บอกคือกัน ถ้าเฮามีทุนมีหยัง ถ้าเฮาเต็มใจขายหรือว่าเฮามัก เฮาก็ขายได้ เพราะเฮาก็เป็นอยู่ แต่ส่วนหลายเฮาสิบ่มัก เพราะว่าบ้านเฮามันเป็นบ้านนอกแน่
จักหลังคาเฮือนบ้าน
บ้านนี้บ่
โดย
ประมาณ 40 ปลาย
โอ้ ประมาณ 40 กว่าหลังคาเฮือนหนึ่ง ซำบ่สิออกไปตลาดดงเห็นก็ไกลเติบใดพี่น้องเนาะ ไกลเติบอยู่ ถ้าสิลงไปตลาดเซโนก็ไกลเติบอยู่พี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นขายแนวอยู่แนวกินนี่ก็ถูกต้องคือเจ้าเว้าอยู่ แล้วก็น้ำมันน้ำหยังจักว่าโอเคอยู่จ้ะ
ก็คือสิบ่ปานใด
คือบ่ปานใดบ่ ย้านเขาเจ้าแล่นไปใส่น้ำปั๊มเนาะ
แม่น อยู่บ้านนี้ขายได้คือหลักๆ เลย หมากโม
หมากโม โอ้ มักหมากโม หอยปลูกเองแล้วยังตามทุ่งนากับผัว
ปลูกเฮือนแล้วปลูกเลยก็ได้
สินั่นโจ้นี่ มันบ่พอได้หลายดอกอยู่นี่
ก็ปลูกส่ำเฮาได้กิน
ส่ำเฮาได้กินเนาะ โอ้ สาวแต๋วเพิ่นว่าอยู่บ้านนี่มักกินหมากโมพี่น้องเนาะ หมากโม หมากแตง
หมากถั่ว
หมากถั่ว แต่ว่าบ่าวต้านั่นเห็นแล้วเนาะ ผู้บางคนเพิ่นก็เริ่มเพาะพันธุ์ เพาะเบี้ยมันนะนะ เริ่มเพาะ เริ่มปลูกได้ ก็เดี๋ยวว่าสิบ่มอดจักเทื่อนะเนาะ โอ้ย โอ้ เนาะ กำลังนั่งนี่ จังได๋ของฝากของต้อนมาแต่เวียงบ่ได้มีหยังบ่ โอ้ เนาะ สบายดีเด้อ ได้ไปนอนบนคักวันนี้แหละแม่นอ้าวแล้วอ่ะ
แม่น ลืมมันทางมา
ลืมทางมาเพิ่นไปฮอด วังหยอกวังเวียงผู้ใดเนาะ จักจะคืนก็อ้าย
เจ้าจะมาชวน
โอ้เออเอา ขึ้นไปเหนือลายเพิ่นว่า
จ้าจ้า
มาผู้เดียวบ่
โดย
บ่ได้มีบ่ตำรวจตำหยังนะ
มีหยัง
บ่ยันว่ายังเสือกไว้บ่หยังหั่นน่ะ บ่ต้าบ่เคยไปจักเทื่อเวียงพี่น้องเนาะ ถ้าว่าเขตนั่นก็ไปฮอดแต่ นี่นะ แถวเซ บางบ่แม่นแถวเซบางเหียงนี่แถวใกล้ๆนี่ ถ้าว่าทางนี้ก็ขึ้นไปฮอดแต่ท่าแขกฮะ
แขก
ท่าแขกฮอดแต่ท่าแขกบ่เคยไปจักเทื่อเวียง แต่ว่าเชบางเฮียงบ่นี่เชตัวใกล้ๆนี่นะ ปากซอง ปากซองใกล้ๆนี่บ่แม่นได้ปากซองแน่นาวนะ
เลย
นี่ปากซอง ปากซองนี่มันก็ติดกับเชบางเฮียงเหรอเนาะ เออนี่นะแต่ตัวใกล้ๆนี่เคยไปฮอดแต่หัน ไกลกว่าหันก็บ่เคยไปยังว่าอยู่ แต่เจ้าเคยไปบ่แถวปากซองปากซอง
ทั่วมันเลย
เจ้าหั่นได้
ประเทศลาวทั่วมันเลย
ปอโธ่บ่ธรรมดาเด้ไปหยังแต่ละบ่อน
ก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียงก็เลยว่าเอื้อยเพิ่นใจดีเห็นเฮาเครียดๆกับทางบ้านแน่ครอบครัวแน่ก็เลยเพิ่นมีโอกาสพาเฮาไปเที่ยว
โอ้
น้ำเงิม
น้ำเงิมบ่เคยไปอีก
น้ำเงิมสวนสัตว์บ้านเกิน
เออ
หลวงพระบาง งานสวนช้าง
โอ้
เมืองไชยะ ไชยะเลยเนาะ สวนช้าง หลวงพระบางเพิ่นพาไปเที่ยว
เจ้าบ่ถามข้อยก็ได้ มึนตึ๊บโลด ข้อยบ่เคยไป
แล้วก็วังเวียง
ไกล ไกลที่สุดอยู่เมืองลาวที่เคยไป เจ้าคิดว่าเขตใดไกล
คิดว่าเชียงขวาง
เชียงขวางบ่ โอ้
เพราะว่าหลวงพระบางนี่คือสิว่าบ่ไกลปานใด
บ่ไกลปานใดเนาะ
แม่น
แล้วบ่าวต้าเนาะ เว้าหยังมาบ่จัก ฉันสิถามว่าอยู่ไสไกลกว่าหมู่ ยังเว้าอยู่
ม่วนที่สุดคือหลวงพระบาง
โอ้ หลวงพระบางนี่ม่วนเนาะ
แม่น เพราะว่าเขาส่วนหลายมีแต่คนต่างประเทศ ฝรั่งหลาย มันสะอาดกว่า
มีโอกาสอีกเด้เนาะ
อยากมีโอกาส
อยากมีโอกาสอยู่
หากบ่อยากไปปานใด
มันเป็นอะไร
ทางโค้ง ย้าน
โอ้ ย้านบ่
ย้าน
โอ้ แบบทางบ่ได้งามบ่จ๊ะ
มันเป็นขึ้นภู
โอ้ ไปนำห้องภู
แม่น
โอ้
ย้าน หากสบาย หลวงพระบางนี่เป็นที่นิยมที่สุด
โอ้ คนหลายเนาะ ว่าแล้วกันเนาะ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวก็มี
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ จักยามใด บุญมาฮอดนำหมู่จักเทื่อ แต่ว่าถืกรางวัลที่ 1 ก็เมื่อยคองแหละเนาะ สาวแต๋ว
ถืกแล้ว
ฮะ โอ้ เจ้าน่ะถืกแล้วเจ้านั่น แต่ข่อยยังบ่ทันถืก ข่อยมาฝันยังอยู่บ่ซะเมื่อคืนนี่ พอจะได้ถืกนำหมู่
บ่ ฝันแต่เมื่อวานนี้
ฝันยังไง
ฝันแต่คืนวานนี้ เมื่อวานนี้ก็เลยถืกรางวัลใหญ่
เออ ฝันยังเมื่อวาน
เมื่อวานนี้ฝันว่าทีมงานเฮ็ดเฮือน เฮือนใหญ่ แต่ว่ามีหลายๆ เฮือน มุงหญ้า
ความฝันเพิ่นเนาะ แต่ว่าเมื่อคืนนี้บ่ได้ฝันเมื่อคืน ฮะ เนาะ เพิ่นเล่าความฝันให้ฟังพี่น้องเนาะ ฝันว่ามีทีมงานเฮ็ดเฮือนได้หลายหลัง แต่ว่าเฮือน
เฮือนหญ้า
เฮือนหญ้าเนาะ นั่นแหละ บัดนี้มันสิบ่แม่นหญ้าแล้วเด้บัด มันสิเป็นปูนบ่ได้แล้วบัดเนาะ <laughs> มื้อเพิ่นว่าฝันปลาก็นำปลานำเพิ่นอีกเนาะ มื้อนั้น เบิดไป แต่ว่าเป็นเงินบาทก็ 100 กว่าบาทพี่น้องเนาะ ลองเบิ่ง บางทีมานอนดินใหม่ว่าซั่น อันนี้บ่ได้แนะนำหรือว่าชักชวนให้ซื้อเลขซื้อหวยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นักน้อยสิว่าเอา <laughs> บ่แต่พื้นซื้อเลขว่าซั่น เนาะ จุมเจ้านี่บ่ค่อยเผาถ่านทางนี้เนาะ มีแต่ดังฟืนจังซี่เลยเนาะ
เลย
ผัวเจ้าลาวก็เคยเฮ็ดอยู่บ่
บ่
เออ ทางบ้านบัดนิยมแบบเผาถ่านเอา
แต่ก่อนก็มักคือกัน
อันนี้นะไม้อันว่าที่ดึงลงมื้อนั้นเนาะ ไม้เปื่อย โอ้ เฮ็ดถ่านคักแท้เด้ ฮะ
กบมาเลย
กบมาเลยบัดนี้ แต่ว่าตัวนี้ โอ้ย อย่าไปเอาลงเด้สาวแต๋วเอ้ย นี่เนาะ ไผ่หวานทำจัก สำคัญว่าตัดงานเมื่อปลูกติดง่ายนี่บ่ต้า พอสิอันลิเอาอยู่จักงาเดี๋ยวนี้มันน่ะ นอกจากเฮาอันหยังเกาะเพิ่นเนาะ
ต่อเป็นหันต่อเอาได้
เจ้าจะต่อเป็นอยู่บ่
บ่
แน่เนาะ บ่ต้าก็บ่เคยต่อพี่น้องเนาะ แต่ว่า โอ้ บ่ได้เบิ่งสูตรมันนำมันโทรศัพท์เลย ต่อลองเบิ่ง มันเป็นของเจ้าบ่นี่
แม่น เห็นเขาต่อหัน เขาเอาขี้จิ้งเหลน เอาขี้จิ้งเหลน
ขี้จิ้งหรีด
โดย
หรือแมงนายเฮานี่
แม่น
ต้อง
แล้วก็เอาห่อใส่ถุงยางแล้วก็หัด
เออ ต้องใส่หืดใส่ยาหยังอยู่บ่เนาะ หยังเนาะ
คือสิบ่ใส่
แต่ว่าข่อยต่อ ข่อยต่องานี่เด้อ เพราะว่างานี่มันเดมาใส่อัน มันต่ำโพดเนาะ ที่ใดก็สิชิดทิ่มอยู่นี่ นี่ งาน้อยๆ เด้อ <laughs> แต่ว่าจักสิเป็นจริงมื้อใดแล้วพี่น้องเนาะ เว้าซะก่อน โธ่ เพิ่นได้ขากล้องใหม่เนาะ คักอีหลีพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวจันเพิ่น ทางนั้นก็กินข้าวอยู่แซว เจ้ากินแล้วจ้ะสาวแต๋ว
กินแต่เช้า
กินแต่เช้า บ่อยากอีกบ่
ก็อยาก
อยากอยู่ ไปนี่ ไปแล้วเด้ จะไปหากินนำหมู่เด้ซั่นเนาะ หมู่บ่เอิ้นจักเทื่อไปจัก
บ่
หรือว่ามีแนวกินอยู่บ่ ฮะ
ก็มีอยู่
มีอยู่
ไข่
ไข่ อ่ะ บ่แล้วก็เนาะ ใส่ ลูกเจ้าอยู่นำนี่คือเก่า
อยู่ใต้เลย
เบิ่งซะ เดี๋ยวข้อยเอาขนมมาต้อนน้องเพิ่นก่อนจักหน่อย อยู่นี่ถ่าเด้อ ขนมก่อนพี่น้องเอ้ย มาเทื่อใดก็บ่พ้อ ก็บ่ค่อยได้พ้อลูกลาวนะ สาวแต๋วพี่น้องเนาะ เว้าตรงๆ โลด ก่อน มาผู้เดียวบ่าวต้าก็ได้เนาะ เขาบ่าวเวียดเพิ่นเกี่ยวข้าวพี่น้องเนาะ บ่าวเวียดเพิ่นเกี่ยวข้าว บ่ได้มานำกัน วานนี้ไปกับน้องแววตา ว่าเพิ่นไปทางบ้านสาวต้าเพิ่นเนาะ สาวต้าก็ลาวบ่ค่อยอยู่ช่วงนี้พี่น้อง เกี่ยวข้าว มีแต่บ่าวนุ่มเนาะ มีแต่บ่าวนุ่มอยู่เอาลูกพี่น้องเอ้ย อ่ะเนาะ สาวแต๋ว โดย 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 ไป จะหากินข้าวกินน้ำซะเนาะ เช็ดสวยได้พี่น้องเอ้ย โดย จังใดก็ดีมุกดีใจเด้อ สาวแต๋วเด้อ พู้นแหละ วันจันทร์พี่น้องเอ้ย มื้อย่อเฮือนเพิ่น แต่ว่าทางเฮือนสาวแต๋วนี่แม่นทางอ้ายเตียงแล้วบ่ รับผิดชอบ
โดย
แต่ว่าเสานี่ทางอ้ายเตียงเนาะ บล็อกนี่ทางอ้ายเตียง ค่าช่างนี่ทางเอื้อยบุญบ่
โดย
ช่างเอื้อยบุญเนาะ เป็นแห่เป็นชายเนาะ
โดย
โดย โดย โดย บ่าวต้าก็ฮู้คร่าวๆ ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย หากว่าเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำ หรือว่าถ้ายังมันขาดมันเหลือมันบ่พอจังใด เป็นเรื่องหลังคุ้มหลังคานี่ยังบ่ได้ยินไผเว้าแม่นบ่ หรือว่าได้ยินมาแล้วบ่
ก็ได้ยินเบาลีถามอยู่
เออ ได้ยินเบาลีถามแล้วบ่
จักมีจักบ่ แต่ก็
เออ แต่ว่าเพิ่นถามเนาะ
โดย
คือกันนั่นแหละซั่น เพราะว่าแต่ละคนเนาะ เป้าหมายหลักก็คืออยากให้ซุมเพิ่นนี่ได้เฮือนได้ซานเนาะ ให้มันแล้วมันทั่วพี่น้องเอ้ย เฮาคือสิแหละ ถามเพิ่นอยู่ สาวฝนแล้วก็ว่ายังว่าซั่นเนาะ ได้แต่เสานี่แหละ หากว่าผู้หลักผู้ใหญ่ท่านใดเนาะ อยากสมทบเข้ามาก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ย ช่วงนั้นตกใจเบิด ช่วงนั้น ช่วงอันคางเพิ่นไข้นะ แต่ว่าเซาคักแน่แล้วบัดเนาะ
โดย
บ่ได้คลำหยังแล้วบัด เอา ดีเซาไวๆ เนาะ โดย เอา สบายดีซั่น โดย โดย ไป ตามสบายสาวแต๋วเนาะ
กินข้าวนำกันเด้อ
โดย โดย เจ้าสิกินอยู่นี่กินอยู่พุ้น เออ เอา เอาเนาะ เอาโลดได้ บ่าวต้านี่กินแล้วพี่น้องเอ้ย จั่งเข้ามา ฮั้วเพิ่นนี่ก็บ่ทันได้พังเนาะ โธ่ จั่งใดก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปก่อนเด้อพี่น้อง หากว่าเว้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆ เนาะ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนจงอยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเนาะพี่น้อง ท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะ บ๊ายบาย